الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เราก็ กลับขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับหลังจากที่เราก็ได้หยุดกันไปหลาย สัปดาห์ด้วยกันนะครับวันนี้บทแรกที่เราจะเรียนกันนั้นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบิรรุลวาลิดัยน์นะครับเรื่องของการทำดีต่อบิดามารดานะครับมีหะดีษอยู่3บทหลักๆด้วยกันนะครับหะดีษบทแรกนะครับมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้กล่าวว่าครั้งหนึ่งฉันได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัยยุลอามาลอะฮับบุอิลัลลอฮ์นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดถามท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลครับการงานประเภทไหนกันที่เป็นการงานที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุด การงานอะไรที่ทำให้อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดนะครับท่านรอซูลบอกว่าอัสศอลาตุอะลาวะกติฮาประการแรกเลยที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดนั่นก็คือการละหมาดตามเวลาการละหมาดในเวลาพอถึงเวลาละหมาดเราก็ละหมาดนะครับนี่เป็นการงานที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักมากที่สุดกุลตุซุมมาไอ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ถามท่านรอซูลต่อบอกว่าท่านรอซูลครับแล้วยังมีอะไรอีกที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดท่านรอซูลบอกว่าซุมมะบิรรุลวาลิดัยน์ต่อจากนั้นก็คือการทำดีต่อบิดามารดานะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็ถามท่านรอซูลต่อบอกว่าซุมมะไอท่านรอซูลแล้วมีอะไรอีกไหม ท่านรอซูลก็บอกว่าอัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ประการถัดมาก็คือการออกไปทำสงครามในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็น3การงานหลักๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้ซึ่งท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้กล่าวในตอนท้ายหะดีษบอกว่าหากว่าฉันถามท่านรอซูลต่อถึงการงานอะไรอีกท่านรอซูลก็จะบอกให้ฉันให้ทราบถึงการงานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักยิ่งตามหลังจาก3การงานที่กล่าวไปในตอนข้างต้นฉะนั้นพี่น้องครับหะดีษบทแรกท่านรอซูลบอกให้เรารู้ถึงการงานที่ประเสริฐคือการทำดีต่อบิดามารดา หะดีษบทที่2ครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าญาอะรจุลุนอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาล ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ามีวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ถามท่านรอซูลบอกว่ามันอะฮักกุนนาซิบิฮุสนิศอฮาบะตี ถามท่านรอซูลว่าท่านรอซูลครับใครกันที่เป็นคนที่ฉันควรจะทำดีกับเขามากที่สุด ท่านรอซูลครับใครกันที่ฉันควรจะทำดีกับเขามากที่สุดท่านรอซูลบอกว่าอุมมุกะแม่ของเจ้า แม่ของเจ้าคือคนที่เจ้าจะต้องทำดีกับเขามากที่สุดชายคนนั้นถามท่านรอซูลต่อบอกว่าซุมมามันแล้วก็ใครอีกท่านรอซูลครับท่านรอซูลก็พูดต่อบอกว่าซุมมาอุมมุกะแล้วก็แม่ของเจ้าอีก นะครับสองครั้งแล้วนะผู้ชายคนนั้นก็ถามต่อบอกว่าท่านรอซูลซุมมามันแล้วใครอีกท่านรอซูลท่านรอซูลก็บอกว่าอุมมุกะซุมมาอุมมุกะแม่ของเจ้าอีกถึง3ครั้งด้วยกันพอครั้งที่4ที่ชายคนนั้นถามท่านรอซูลบอกว่าซุมมามันท่านรอซูลครับแล้วใครอีกท่านรอซูลจึงบอกว่าซุมมาอาบูกะแล้วก็ทำดีต่อบิดาของเจ้าแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าท่านรอซูลสอนให้เราทำดีต่อบิดามารดาแต่ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลชี้ให้เราเห็นถึงความประเสริฐและความสำคัญของการทำดีต่อมารดาเหนือกว่าบิดาเดี๋ยวอะไรเรามาดูตอนคำอธิบายนะครับ หะดีษบทที่3ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารอกิมะอันฟุซุมมะรอกิมะอันฟุซุมมะรอกิมะอันฟุท่านรอซูลบอกว่าคนแบบนี้นะเขาได้รับความขาดทุนได้รับความต่ำต้อยได้รับความอัปยศแล้วแล้วก็พูดซ้ำบอกว่าคนแบบนี้ได้รับความอัปยศได้รับความขาดทุนแล้วพูดย้ำถึง3ครั้งด้วยกันบรรดาซอฮาบะห์พอได้ยินท่านรอซูลพูดเช่นนั้นย้ำ3ครั้งเลยถามท่านรอซูลบอกว่ามันยารอซูลลอฮ์ท่านรอซูลใครครับใครที่เป็นคนที่ได้รับความขาดทุนที่ได้รับความอัปยศแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวบอกว่ามันอัดรอกะอะบะวัยฮิอินดัลกิบริอะฮะดะฮุมา ใครที่เขามีชีวิตอยู่ทันบิดามารดาหนึ่งในสองคนใดก็ตามใครที่เขามีชีวิตอยู่ทันบิดามารดาของเขาหนึ่งในสองคนนั้นคนไหนก็ตามเอากีไลฮิมาหรือเขามีชีวิตอยู่ทันบิดามารดาทั้งสองคนแปลว่าอะไรแปลว่าเรามีชีวิตอยู่และพ่อแม่ของเราก็ยังมีชีวิตอยู่หรือหนึ่งในสองท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ท่านรอซูลบอกฟะลัมยุดคิลินญันนะแต่ว่าเขามีชีวิตอยู่ทันพ่อกับแม่ของเขาแต่เขาไม่เคยทำดีต่อบิดามารดาจนกระทั่งว่าทำดีต่อบิดามารดาแล้วนั้นจะเป็นเหตุที่ทำให้คนคนนั้นได้เข้าสวรรค์ท่านรอซูลบอกว่าอะไรใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ทันบิดามารดาแต่สุดท้ายเขาไม่ได้เข้าสวรรค์อันเนื่องมาจากการทำดีต่อบิดามารดาคนแบบนี้ได้รับความขาดทุนได้รับความอัปยศแล้วนะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับหะดีษทั้ง3บทนี้นะครับสิ่งที่เราได้รับนั้นคืออะไรพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการละหมาดนะครับละหมาดตามเวลาเพราะนี่คือความประเสริฐเหนือสิ่งอื่นใดเพราะเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงกำหนดประการถัดมาคืออะไรพี่น้องการทำดีต่อบิดามารดาประการที่3การทำสงครามในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง3การงานเนี่ยเป็นการงานที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีการงานอื่นๆแล้วแต่หมายถึง3การงานเนี่ยเป็นยอดของบรรดาการงานทั้งหลายซึ่งใครก็ตามที่เขารักษา3ส่วนนี้ได้ ใครก็ตามที่เขารักษาสามส่วนนี้ได้คนคนนั้นการงานอื่นๆไม่มีทางที่เขาจะเพิกเฉยหรือละเลยแต่ใครก็ตามที่สามอย่างเนี้ย ไม่ปฏิบัติละเลยเพิกเฉยไม่สนใจการงานอื่นๆไม่ต้องไปดูแล้วนะครับฉะนั้นนี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงการทำดีต่อบิดามารดาพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีหน้าที่จะต้องทำดีต่อพ่อของเราต่อแม่ของเราตลอดชีวิตของเราไม่ว่าจะด้วยวิธีทางใดก็ตามด้วยกับการอดทนอยู่กับเขาด้วยกับการทำดีอยู่กับเขาถึงแม้ว่าเขาจะให้เราทำให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่สิ่งนั้นจะต้องไม่ใช่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และรอซูลใช่ไหมครับทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่สบายใจแต่เราก็จะต้องปฏิบัติดีต่อเขาเพราะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลและหากว่าเราปฏิบัติได้ด้วยความอดทนด้วยความที่เราหวังว่ารางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะทรงตรัสเตรียมไว้ให้นั้นแล้วเราปฏิบัติดีต่อท่านทั้งสองนี่คือความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงนับว่าการทำดีต่อพ่อแม่นั้นเป็นการงานที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักมากที่สุด ประการที่3ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายในหะดีษบทที่2นะครับที่ท่านรอซูลนั้นบอกให้รู้ถึงการทำดีต่อมารดาเนี่ยเหนือบิดาถึงสามหนด้วยกันเพราะอะไรพี่น้องเพราะแม่ของเราเนี่ย เขามีความประเสริฐเหนือกว่าเพราะความดีงามต่างๆเพราะการอดทนต่างๆที่มารดาของเรานั้นเคยประสบมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตั้งท้องเรา กี่เดือนพี่น้อง9เดือน ไอเราอย่าว่าตั้งท้องนะแบกกระเป๋าบนหลังนะฮะแบกกระเป๋าบนหลังพี่น้องแบกสักวันหนึ่งแต่เช้าเย็นๆยังแย่เลยใช่ไหมแต่แม่เราเนี่ยแบกเราอยู่ในท้องเนี่ยน้ำหนักกี่กิโลเราหนัก3กิโลถุงน้ำคร่ำแล้วน้ำคร่ำนะพี่น้องทุกอย่างที่อยู่ในท้องนะรกนะรวมกันกี่กิโลแม่เราแบกเราอยู่ตั้งกี่เดือนพี่น้อง8เดือน9เดือนฉะนั้นนี่จึงทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของมารดา2หลังจากนั้นพอตั้งท้องแล้วคลอดสบายไหมไม่สบายเจ็บทรมานใช่ไหมครับเวลาคลอดแล้วก็ยังเจ็บยังทรมานอยู่เป็นเดือนยิ่งคนผ่าคลอดเนี่ย2เดือน3เดือน4เดือนกว่าจะหายเจ็บจากบาดแผลที่ผ่าใช่ไหมครับแล้วอะไรพี่น้องหลังจากนั้นให้นมลูกเจ็บไหมพี่น้องเจ็บใช่ไหมครับคนเป็นผู้หญิงเนี่ยรู้ดีเวลาที่ให้นมลูกในช่วงแรกๆเนี่ยนมมันคัดใช่ไหมมันจะเจ็บมากเวลาที่ลูกดูดนมแต่แม่ก็ยังอดทนพยายามฉะนั้นนี่คือความประเสริฐของมารดาประการถัดมา ท้องแล้วตั้งท้องคลอดแล้วให้นมแล้วเลี้ยงดูเราอีกใช่ไหมครับเลี้ยงดูเราตั้งแต่เรายังเล็กใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือความประเสริฐที่ท่านรอซูลสอนให้เรารู้ว่ามารดาจะต้องเป็นผู้ที่เราทำดีกับเขามาก ให้มากๆเพราะนี่คือความประเสริฐนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดแทนให้กับนางนะครับคือเราจะต้องทำดีต่อนางให้มากๆประการถัดมาพี่น้อง ในหะดีษบทที่3นะครับท่านรอซูลบอกให้เรารู้ถึงอะไรพี่น้องให้เรารู้ถึงการทำดีต่อพ่อแม่นั้นคือสาเหตุที่สำคัญสาเหตุอะไรพี่น้องสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ สาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์อันเนื่องมาจากว่าเราทำดีต่อบิดามารดาเพราะว่าเราเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลรอซูลสั่งเราอัลลอฮ์สั่งเราให้ทำดีต่อพ่อแม่เราปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลและเราก็ทำดีเพราะท่านทั้งสองมีสิทธิที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องทดแทนบุญคุณท่านทั้งสองฉะนั้นการทำดีต่อท่านทั้งสองนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์และการเพิกเฉยการละเลยการเนรคุณอกตัญญูทรยศต่อบิดามารดาเป็นเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความขาดทุนได้รับกับบทลงโทษทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ซึ่งมีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าอะไรครับบอกว่าไม่มีการงานใดที่จะอัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษเร็ว ยิ่งไปกว่าคนคนหนึ่งได้เนรคุณต่อบิดามารดาของเขานะครับประการถัดมาท่านพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทแรกถึงการทำดีต่อบิดามารดาเนี่ยก่อนการทำญิฮาดเพราะอะไรเพราะการทำญิฮาดถึงจะมีความประเสริฐมากต่อมากแต่เวลาที่เราจะทำญิฮาดนั้นจะต้องขออนุญาตพ่อแม่ด้วยใช่ไหมดังหะดีษที่มีชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลน่ะบอกท่านรอซูลว่าฉันขอออกไปทำสงครามท่านรอซูลถามว่าเจ้ามีพ่อแม่อยู่ไหมเขาบอกว่ามีอยู่ท่านรอซูลบอกกลับไปจงทำดีกับท่านทั้งสองนั่นแหละคือการทำญิฮาดแล้วนะครับและประการสุดท้ายในหะดีษทั้ง3บทสอนให้เรารู้ถึงความสนใจของบรรดาซอฮาบะห์สนใจอยากที่จะรู้ว่าการงานใดนั้นเป็นการงานที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักเพื่อที่พวกเขาจะได้ปฏิบัติและเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือการงานที่ดีการงานที่ประเสริฐและคือสิทธิที่เราจำเป็นนะครับจะต้องปฏิบัติและสิ่งนี้พี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาจะสอบสวนเราจะสอบถามเราในวันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งหากว่าเราเนี่ยอยากจะให้ หากว่าเราทำดีต่อพ่อแม่ของเรา เวลาที่เรามีลูกลูกก็จะทำดีกับเราแต่ถ้าหากว่าเราอกตัญญูต่อบิดามารดาของเราลูกของเราที่เรามีมันก็จะเนรคุณกับตัวเราเหมือนกับที่เราเคยเนรคุณต่อบิดามารดาของเราฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้และคือสิ่งที่เรารู้และเห็นในสังคมเราฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ศาสนาได้สอนเราได้เตือนเราฉะนั้นเราจงทำดีต่อบิดามารดาของเราเถอะครับเพราะนี่คือการงานที่จะทำให้อัลลอฮ์รักเรามากที่สุดนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม